คุณผู้ชมครับวันนี้รายการพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดของเราในช่วงตั้งวงคุยมาอยู่กันที่เมืองโบราณนะครับพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองไทยนะครับซึ่งเป็นศูนย์รวมประวัติศาสตร์ของแต่ละท้องถิ่นเอามาไว้ที่นี่ก็นับว่าเหมาะมากที่เราจะมาพูดคุยเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นประวัติศาสตร์ของสังคมที่ขาดหายไปนะครับวันนี้อยู่กับแขกรับเชิญที่น่าสนใจ2ท่านด้วยกันเป็นนักสังคมวิทยาและมานุษยวิทยานะครับรุ่นบุกเบิกของประเทศไทยเราเลยนะครับสองท่านนะครับวันนี้ หม่อมราชวงศ์อคินรพีพัฒน์ครับแล้วก็อาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโภดมนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับทางรายการของเรามากแล้วก็เป็นเกียรติกับผมเองที่ก็จบทางด้านสังคมวิทยามนุษยวิทยามาเหมือนกันนะครับได้นั่งอยู่กับทั้งสองท่าน ในเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับอาจจะเป็นคำที่หลายต่อหลายคนพวกเราไม่ค่อยได้ยินมากนักนะครับเราจะได้ยินคำว่าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยประวัติศาสตร์ของชาติได้ยินกันมาอยู่เรื่อยแต่ว่าคำว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นได้ยินในช่วงหลังๆแค่นั้นคำว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นความหมายที่แท้จริงของมันแล้วคืออะไรครับอาจารย์แล้วมันเหมือนหรือแตกต่างกับประวัติศาสตร์ของชาติยังไงบ้าง
คือปัจจุบันนี้มีการเคลื่อนไหวเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมากแต่มันหลายกระแส
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ว่า เขาจะ define ว่าเป็นยังไงนะแต่ที่เรามาพูดอยู่ขณะนี้ที่รายการเราเกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่ผมให้ความหมายว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกับประวัติศาสตร์ชาติคือถ้าไม่มองประวัติศาสตร์ชาติก่อนจะไม่เห็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะประวัติศาสตร์ชาติคือหมายว่ามองจากข้างบน
ครับ
เป็นประวัติศาสตร์เพื่อบูรณาการความเป็นชาติอย่างคำว่าคนไทยใช่ไหมฮะนะนี่คือบูรณาการนะแล้วบูรณาการด้วยสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมหลายอย่างนะอย่างเช่นสถาบันพระมหากษัตริย์ ศิลปะวัฒนธรรมนะฮะอะไรต่างๆเหล่านั้นนะเราจะเห็นภาพแต่จะไม่เห็นคนหรอก แต่ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่เราทำเนี่ยคือประวัติศาสตร์ที่เห็นคน คนจากข้างล่าง นะคนที่อยู่ในท้องถิ่นหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งซึ่งสมัยโบราณนี่ว่าบ้านและเมือง
ครับ
นะฮะเพราะว่าในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเรื่องของคนในท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ทางสังคมจะเห็นคน นะคนซึ่งหลากหลายไปด้วยชาติพันธุ์ในท้องถิ่นเดียวกันนะแต่คนเหล่านั้นเขามาอยู่รวมกันในพื้นที่เดียวกันเกิดสำนึกร่วมจนกระทั่งพื้นที่นั้นเป็นแผ่นดินเกิดเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเขา นี่คือประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจึงเป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตที่มีชีวิตคือไม่ได้เห็นจากสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ แต่เห็นจากชีวิตของคนจริงๆในชีวิตวัฒนธรรม ที่รายการเพียงพอเพราะพอเพียงเพื่อเพียงพอเนี่ยเห็นมันเป็นเรื่องคนท้องถิ่นพูดเท่านั้นที่หลากหลายไปในถิ่นต่างๆนะฮะคือการทำพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ยคือการทำประวัติศาสตร์ท้องถิ่นคือจัดเวทีให้คนท้องถิ่นได้มาพูดถึงชีวิตวัฒนธรรมของเขา
ครับ
นะฮะเป็นเรื่องสังคมวัฒนธรรมโดยตรง
อืม ครับ
นะแล้วเขาจะเกิดสำนึกร่วมว่าเขาพวกเดียวกันท่ามกลางความหลากหลายเรื่องชาติพันธุ์ แต่เขาถูกบูรณาการด้วยแผ่นดินเกิดร่วมกัน ในมาตุภูมิของเขา นะเพราะฉะนั้นภาพประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยมันจะ โต้ตอบต่อรองกับประวัติศาสตร์ชาติ
อืม
ใช่ไหมถ้ามองประวัติศาสตร์ชาติบนก็มีเห็นคนไทยเต็มไปหมดเลย
ครับ
แต่พอลงมาท้องถิ่นเต็มไปด้วยคนหลากหลายชาติพันธุ์
ครับ
เป็นสังคมพหุลักษณ์
ครับ
แต่เกิดสำนึกร่วมว่าฉันคนบ้านนี้เมืองนี้ ไม่ใช่เน้นชาติพันธุ์
อืมเหมือนอย่างที่รายการของเราไปเจอมาหลายต่อหลายที่นะครับก็อาจจะมีชาติพันธุ์ที่แตกต่างหลากหลายอาจจะมีคนไทยยวนไทยลาวไทย
นะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ลาวแง้วอะไรหลายหลายรูปแบบแต่ว่าสิ่งต่างๆก็คือเขาเกิดในผืนแผ่นดินนี้
ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็อาจจะมีการอพยพอาจจะมีการย้ายถิ่นแล้วก็ได้สร้างอัตลักษณ์และก็วัฒนธรรมของตัวเองขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วแต่ละคนเขาก็เน้นอัตลักษณ์ของเขาเวลาคุณพูดถึงลาวแง้วเขาก็เป็นลาวแง้วแต่เขาอยู่ในถิ่นเดียวกับลาวพวน
อืม
ใช่ไหมเป็นคนบ้านหมี่เหมือนกันในทำนองนั้นนั่นคือสำนึกท้องถิ่นมันมี
อืม
สำนึกอันนี้มันขาดไปในสังคมไทย เพราะเวลาเราพัฒนาประเทศเรา top down ด้วย การบริหาร
ครับ
จากความเป็นไทยจนกลายเป็นเชื้อชาตินิยมไป นะแต่ถ้าลงท้องถิ่นเราเห็นความงอกงามของคนที่อยู่รวมกัน รังสรรค์ในสิ่งที่ดีงามร่วมกัน นะแล้วสิ่งเหล่านี้มันขาดในการพัฒนาประเทศเราขาด
อืม
แต่ปัญหาขณะนี้เมื่อบ้านเมืองมันเกิดวิกฤตสำนึกท้องถิ่นมันเริ่ม เคลื่อนไหวขึ้นมาแต่มันยังกระจัดกระจายไม่มีทิศทาง แต่ที่รายการเราทำเนี่ยเพื่อจะสร้างตรงนี้ ให้เห็นทิศทางว่าแล้วมันจะใช้ต่อไปได้ยังไงในการจัดการกับประเทศ นะประวัติศาสตร์ท้องถิ่นคือตัวการปรองดอง
ครับ
ของคนในระดับล่างใช่ไหมฮะถึงขณะนี้เราพูดถึงการปรองดองเราพูดถึงการปรองดองระดับบนเนี่ยมันก็เป็นผลประโยชน์ของคนข้างบนท่านเอง
อืม
แต่ไม่เห็นการปรองดองจากระดับล่างซึ่งหลายคนอยู่ด้วยกันนะถ้าเราสามารถจัดเวทีให้แต่ละถิ่นสปีกเอาและพูดของเขามาเราก็เห็นความต่างกันมันก็จัดเวทีที่ทำให้เกิดปรองดองในหลายๆถิ่นแล้วจะรวมเป็นชาติทีหลังที
ครับซึ่งทั้งสองท่านก็เป็นคณะกรรมการปฏิรูปประเทศไทยในชุดของคุณอานันท์ปัญญารชุนด้วยตรงนี้ก็ได้จับในส่วนของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่ออกมาเป็นงานที่ทำให้ได้เห็นภาพรวมของทั้งประเทศบ้างไหมครับ
ผมคิดว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมีความสำคัญนะฮะเพราะว่า ในลักษณะที่เรียกว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนี่จะช่วยให้เกิดความปรองดองได้แน่นอน ผมคิดว่าข้างบนเวลาพูดว่าข้างบนเนี่ยนะถ้าพูดดูก็มีแต่การทะเลาะกันเถียงกันแย่งอำนาจกัน
ครับ
แต่ที่ในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยคนหลายกลุ่มหลายพวกหลาย ชาติพันธุ์เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันร่วมกันปรองดองอยู่ด้วยกันได้ยังไงนะฮะเขามีท้องถิ่นได้ยังไงพัฒนามาได้ยังไง มันเป็นสิ่งสำคัญฮะ ในถึงแม้ในการ ในการที่เรียกว่าจะปฏิรูปประเทศเนี่ยก็เป็นของสำคัญมากเพราะว่าการที่คนร่วมกันสำนึกร่วมกันในท้องถิ่นเนี่ยจะทำให้เกิดพลัง ซึ่ง ปัญหาของประเทศชาติเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่เวลานี้เกิดขึ้นมันเกิดจากการ จะใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่า ส่วนกลางไปข่มเหงท้องถิ่นก็ได้นะฮะไปแย่งชิงทรัพยากรไปทำอะไรสารพัดอย่างใช่ไหมฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยเรารู้ชัดเรื่องการแย่งชิงทรัพยากรทำให้
อืม ครับ
ราษฎรมีปัญหาอย่าง อุตสาหกรรมบางแห่งเข้าไปทำให้อากาศเสียน้ำเสียคน
ครับ
ลำบากต่างๆนานาพวกนี้ถ้าหากว่ามีประวัติคนท้องถิ่นเนี่ย แตกแยกกันเขาก็ทำได้แต่ถ้าเกิดคนท้องถิ่นไม่ได้แตกแยกกันและสำนึกอยู่ว่าตัวเองเป็นคนท้องถิ่นและทรัพยากรต่างๆเนี่ยเป็นของท้องถิ่นนะฮะเห็นไหมมีความรักท้องถิ่นซึ่งมันเกิดจากประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ย
อืม ครับ
เขา ก็จะทำให้ได้มันจะช่วยยับยั้งการ ขูดรีดหรือการเอาเปรียบของส่วนกลางได้
อืมถ้าคนในท้องถิ่นเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตัวเองแล้วก็สร้างแล้วก็พยายามที่จะศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นก็อาจจะทำให้มีความเข้มแข็งขึ้นอย่างที่หลายต่อหลายที่ที่พอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดของเราก็ได้พูดคุยอย่างเรื่องของเทือกเขาบูโดนะฮะก็มีประชาชนที่ออกมาปกป้องในฐานทรัพยากรตรงนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญฟังดูแล้วจากทั้งสองท่านเนี่ยเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนี่เป็นเรื่องที่ สำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับตัวของคนเป็นอย่างมากเรื่องของฐานทรัพยากรเรื่องของปากท้องเรื่องของวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ คือผมนั่นน่ะคือเรื่องสำคัญมันเป็นองค์รวมนะฮะเพราะฉะนั้นในท้องถิ่นท้องถิ่นหนึ่งเนี่ยมันประกอบคนหลายชาติพันธุ์แล้วยังคนจนคนรวยอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นความรู้สึกคนจนคนรวยเนี่ยมันไม่แบ่งแยก
ครับ
นะสมมติว่าผมเป็นครอบครัวผมเนี่ยผมเป็นคน คุณเป็นคนรวยผมเป็นคนจนแต่คงไม่ปล่อยผมไปขึ้นทะเบียนคนจนหรอกครับ
ครับ ครับ
คุณต้องเกื้อกูลผม
อืม อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันทำให้เกิดกรอบการปรองดองกันเอื้ออาทรต่อกันนั่นเป็นลักษณะของความเป็นมนุษย์ในสังคมไทยที่มีมาเดิมแต่คราวนี้เราถูกไอ้ ลัทธิการปกครองที่แบบตะวันตกรวมทั้งไอ้เศรษฐกิจทุนนิยมเสรีซึ่งทำให้คนเป็นอเดรัจฉานเป็นปัจเจกเนี่ยมันทำลายหมด
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนี่คือการรื้อฟื้นความเป็นมนุษย์เป็นกลุ่มก้อนทางสังคมจำเป็นต้องทำครับเพราะมันแหลก อย่างที่ท่านอาจารย์จินพูดเนี่ยเวลาเนี้ยคนข้างล่างถูกกันนำโดยข้างบน สองทางทางหนึ่งคือทางรัฐ ที่ผ่านมาผู้ว่าในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่อันหนึ่งผ่านทางทุนคือพวกอบตอบจต่างๆเหล่านี้ถามว่าอบตอบจนี่เป็นคนถิ่นหรือเปล่าอาจจะเป็นผู้ก่อสร้างหรือ
ครับ
มาเลือกตั้งซื้อเสียงแล้ว
ผู้รับเหมาคนคุมคิวรถใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับครับแล้วอำนาจที่มาเนี่ยมันไม่ใช่มาจากอำนาจอย่างเดียวนะอำนาจทางกฎหมายมาด้วยกับเงินทองนะฮะมันก็เกิดคอร์รัปชันอย่างมากมาย รัฐก็โตเอาโตเอา นะใครเข้าไปหาช่องทางเข้าอยู่ในรัฐได้ก็มีอำนาจบางคนมาจากศูนย์แต่ประชาชนยับเยินเลยถูกปลุกปั่นให้แตกแยกเป็นคนจนคนรวยสิ่งที่เราทำครั้งนี้ที่อาจารย์กินเป็นหัวหน้าในเรื่องเกี่ยวกับจัดการเรื่อง ที่ดินต่างๆเนี่ยเราเพื่อจะมองประเด็นตรงนั้น ให้คนท้องถิ่นได้สร้างพลังขึ้นมาเพื่อจะต่อรอง เพื่อต่อรองกลุ่มทุนกลุ่มรัฐและชาวบ้านนะฮะนี่คือกระบวนการ empowerment ใช่ไหมซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของกรรมการ ชุดปฏิรูปที่เราไปเป็นอยู่เนี่ยภายใต้ของท่านอนันต์ปัญญารชุนเนี่ย
อืม
คือเราใช้วิธี empowerment ซึ่งเราจะไม่ใช้วิธีที่จะเราไม่ทำงานให้รัฐ
ครับ
เราต้องการสร้างความเข้มแข็งให้ประชาชนนะแล้วเราก็ warning รัฐว่าถ้าคุณไม่ทำเป็นเรื่องคุณนะ
อืม
ถ้าทำอย่างนี้มันจะเกิดการฟื้นได้
ครับ การ empowerment หรือว่าการเสริมพลังนี่ไม่ใช่การไปบอกว่าอ้าวประชาชนไปทำอย่างงู้นอย่างงี้สิอย่างงี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเป็นการไปรับฟังแล้วก็ไปเปิดพื้นที่
ไม่ใช่
คือ เรา <coughs> คือการรับฟังเปิดพื้นที่แล้วก็กระตุ้นให้เขามีสำนึกใช่ไหมคิดถึงว่าความเป็นมาของเขาเป็นอย่างไรเขาเป็นพวกเดียวกันรวมกลุ่มกันไม่ให้แตกแยกกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเห็นไหมฮะวันนี้มันการที่ทำอย่างนั้นมันจะมีพลังในแง่ที่เรียกว่า เราอยู่กับแผ่นดินเกิดของเราเรารักแผ่นดินเกิดของเรา เราก็ไม่ยอมให้คนอื่นเขามา แย่งมาทำลายของที่เรารักได้นะฮะอันนี้จะรวมคนขึ้นได้และอีกอย่างนึงมันเป็นอย่างนี้ด้วย การที่ไปรื้อฟื้นของเก่าเนี่ย ถึงแม้ผมเคยทำงาน พัฒนาชนบทมาสมัยทำกับจันป่วยนะ
ครับ
ก็ อย่างที่ยกบัตรเนี่ย การรื้อฟื้นของเก่าที่ ประวัติเนี่ยนะมันสำคัญมากๆมันนำไปสู่ การทำ อะไรที่ใหม่ๆได้นะนวัตกรรมในการ ทำเพราะว่าประวัติศาสตร์ ท้องถิ่นเนี่ยมันไม่ได้จำกัด อยู่กับเรื่องการแย่งชิงอำนาจคุณจะเห็นว่าประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยในประวัติศาสตร์ที่เราพูดถึงประวัติศาสตร์มันเป็น เรื่องราวของสงครามแย่งชิงอำนาจกันตลอดเวลาไทยพม่าอะไรต่างๆนะ
ครับครับ
แต่นี้มันเป็นเรื่องว่าการทำมาหากินของชาวบ้านนะเป็นยังไงเป็นมายังไงความเชื่อเขาเป็นยังไง เพื่อมันจะช่วยรวมให้เขาเนี่ยปรองดองกัน ซึ่งมันต่อต้านกับปัจจุบันทุนนิยมเข้ามาเนี่ย เราบอกว่าเอาการแข่งขันดีที่สุดใช่ไหมประสิทธิภาพการแข่งขันการเอาชนะต้องแข่งขันกันซึ่งถ้าเกิดชาวบ้านเราเนี่ยนะในกลุ่มเล็กน้อยเนี่ยแข่งขันกันต่อสู้กันเองนะแข่งขันกันเองผู้ที่ได้เปรียบคือส่วนกลางพวกไม่ว่าจะเป็นพวกทุนพวกนายทุนต่างๆก็ได้เปรียบหมดเลยเพราะว่าถ้าเกิดชาวบ้านแตกกันถ้าเกิดชาวบ้านรวมตัวกันเข้าใจซึ่งกันและกันนะฮะมันก็จะสามารถ
ครับ
คานพวกนั้นได้
อืม
ต่อต้านพวกนั้นได้
ครับแต่ถ้าเทียบความสำคัญระหว่าง <coughs> คำสองคำนี้นะครับประวัติศาสตร์ชาติกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยคนโดยทั่วไป โดยเฉพาะในระบบการศึกษาเนี่ยดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับความว่าประวัติศาสตร์ของชาติมากกว่า ตรงนี้นี่ถือเป็นปัญหาไหมครับ
มันสืบมาตั้งสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามถึงเน้นประวัติศาสตร์ชาติเป็นเรื่องใหญ่เลย แล้วทำให้เกิดประเทศไทยนี่เป็น เชื้อชาตินิยม เป็น one race one nation นะซึ่งผิดปกติอะนะฮะ
ครับ อืม
มันไม่มีเชื้อชาติบริสุทธิ์อย่างนั้นหรอก นะแต่ถ้าเราทำให้ อาตมาว่าคือการสร้างประวัติศาสตร์ชาติคือสร้างสำนึกร่วมในเรื่องความเป็นคนไทยใช่ไหมแต่ความเป็นคนไทยนี่ไม่ใช่เป็นเรื่อง สืบเชื้อสายแต่เป็นสัญลักษณ์
อืม
แต่ถ้าลงไปข้างล่างนะมันก็เห็นท้องถิ่นที่หลากหลายในชาติพันธุ์นะนี่ความสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับเวลาเราพัฒนาประเทศเนี่ยเราไม่เข้าใจเราเอาระบบข้างบนภายใต้การไอ้ความครอบงำของประวัติศาสตร์ชาติลงไปก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจการเมืองใช่ไหม
ครับ
เป็นนิเวศเศรษฐกิจการเมืองลงไปทำ เกิดทุนพัฒนาทำโน้นทำนี้ขึ้นมาแต่ท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นนิเวศทางวัฒนธรรม ซึ่งคนอยู่ในท้องถิ่นเดียวกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันมีความสัมพันธ์ระหว่าง คนต่อคนความสัมพันธ์ทางสังคมคนกับธรรมชาติคุณจะใช้ ธรรมชาติร่วมกันในเป็นพื้นที่สาธารณะต่างๆนี้นะฮะอย่างเอื้ออาทรต่อกันในระบบเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพูดไม่แย่งชิงกันใช่ไหมแล้วคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติ
อืม
มันมีมิติของความเชื่อทางศาสนาและจริยธรรมอยู่
ครับ
แต่สิ่งที่ลงไปจากข้างบนนั้นมันไม่เห็นมิติตรงนี้
อืม
แล้วนี่บ้านเมืองแตกแยกใช่ไหมปัญหาใหญ่คือศีลธรรมและจริยธรรมใช่ไหมเพราะมันไม่มีมิตินี้ในการพัฒนาเราตะวันตกมาใช้ตลอด
ครับเราพยายามเลี่ยงไม่พูดถึงเรื่องของคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติเพราะว่ามันดูไม่เป็นตะวันตกมันดูไม่ค่อย civilization ใช่ไหมครับ
ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่เป็นวิทยาศาสตร์นะฮะเพราะเวลานี้เราบ้าเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ครับ
บ้าคนที่สมองด้านซ้ายท่านเอง
ครับ
นะฮะคือพวกนี้จีเนียสนะฮะส่งไปประกวดโอลิมปิกก็ได้นะฮะแต่ว่าไอ้ที่พูดถึงอารมณ์ศิลปะจินตนาการในสมองข้างขวาเนี่ยไม่มีเลยกลายเป็นพวก second rate หมด
อืม
แต่วิถีชีวิตมนุษย์เนี่ยคุณมันไม่ได้เน้นเรื่องตรรกะหรือเรื่องสมอง ข้างซ้ายอย่างเดียวมันเน้นถึงศิลปะจินตนาการความงดงามในสมองข้างขวามันต้องต่อรองกันให้ได้
อืม
แต่ภาพเนี่ยมันอยู่ในบริบทของ นิเวศวัฒนธรรมของท้องถิ่นใช่ไหมฮะแล้วคนเขารังสรรค์สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาทุกครั้งที่เราออกมาในรายการเพียงพอเพื่อพอเพียงนี่เห็นไหมแต่ละคนมันพูดถึง
ครับ ครับ
ผลสะท้อนจากนิเวศวัฒนธรรมของเขาใช่ไหมฮะซึ่งมันต่างกันแต่ละถิ่นนะแล้วเป็นความงดงามไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วมันคือมันปลองดองกันได้อย่าง ดีอะ
อืม
รวมทั้งเราพูดถึงความยุติธรรมเนี่ยความยุติธรรมในท้องถิ่นไม่ใช่ขึ้นขาวดำไปให้ขึ้นศาลลงเรือนะครับไปให้ตำรวจจัดการนะเขาไกล่เกลี่ยกันเองใน
ครับ
ผู้อาวุโสของท้องถิ่น ใช่ไหม
ครับ
อ้างบรรพบุรุษอ้างอะไรมาพบกันครึ่งทางมันก็ไปอยู่กันวิธีไกลเกลี่ยและปรองดองนั่นคือสิ่งที่เกิดปรองดองกันจริงๆในสังคมไทยไม่ใช่โหยหาความยุติธรรมขาวดำอย่างที่เราทำบ้าอยู่ของพวกเราเนี่ย
ครับครับน่าสนใจนะครับตอนนี้เราพอจะเข้าใจและเห็นความสำคัญของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นพอสมควรเดี๋ยวในช่วงหน้าจะมาลงลึกไปดูว่าวิธีแล้วก็แนวทางในการสร้างและศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยมีวิธีจะทำอย่างไรให้มันเห็นภาพออกมาได้อย่างชัดเจนและอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยด้วยนะครับพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาต่อกันครับ